สคริปต์รีวิว สองพันยี่สิบหก BMW X แปด ภาษาไทย ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำ Auto Garage Pro ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของความหรูหราแบบสุดขีดในสไตล์ที่ BMW ตั้งใจจะยืนหนึ่งในตลาด SUV ระดับแฟลกชิพด้วยตัวรถที่หลายคนรอคอยและถือเป็นหนึ่งในโมเดลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตั้งแต่ยังไม่เผยโฉม นี่คือ สองพันยี่สิบหก BMW X แปด รถรุ่นที่ผสมผสานระหว่างความ โอ อา หรูหรา ความสปอร์ตเฉียบคม และเทคโนโลยีขั้นสูงไว้ในคันเดียว พร้อมทั้งดีไซน์ที่โดดเด่นราวกับรถต้นแบบที่ถูกนำมาวิ่งบนท้องถนนจริง สำหรับใครที่รักความหรูและต้องการพลังที่ดุดันแบบขั้นสุด รถคันนี้อาจเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดคันหนึ่งในปีนี้ เมื่อเราเริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกของ BMW X แปด ปี สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่ทุกคนต้องร้องว้าวคือดีไซน์ด้านหน้าที่ถูกปรับให้มีความล้ำสมัยในทุกรายละเอียด ไตคู่ขนาดใหญ่ของ BMW ถูกดีไซน์ให้เรียวยาวขึ้นพร้อมเส้นไฟเรืองแสงแบบ Iconic Glow ที่ให้แสงสว่างและความหรูหราในเวลากลางคืนอย่างโดดเด่น ภายในกรอบกระจังหน้าใช้เทคโนโลยีเปิดปิดลมอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทั้งด้านอากาศพลศาสตร์และการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ชุดไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix หรือ Laser Light แล้วแต่รุ่นให้ลำแสงที่คมและไกลให้ความมั่นใจในการขับขี่ยามค่ำคืนได้มากขึ้น กันชนหน้ามีเส้นสายที่เข้มและดูทรงพลัง ช่องดักลมซ้ายขวาออกแบบเพื่อเน้นการจัดการแรงลม ช่วยให้รถคงเสถียรขณะใช้ความเร็วสูง รวมถึงสร้างบุคลิกความสปอร์ตในแบบรถ SUV ระดับ High-end ได้อย่างชัดเจนด้านข้างตัวรถมีแนวเส้นที่คมชัดและรับกับโป่งล้อขนาดใหญ่ซึ่งรองรับล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นิ้วทำให้บุคลิกโดยรวมของรถดูมั่นคงและใหญ่โต แต่ยังสวยงามลงตัวตามแบบ BMW รุ่นใหม่โครงสร้างหลังคาแบบลาดเอียงเล็กน้อยให้ความรู้สึกคล้ายรถสไตล์คูเป้ SUV ช่วยเพิ่มความสปอร์ตแต่ยังคงความโปร่งโล่งของพื้นที่ในห้องโดยสาร ส่วนด้านท้ายจะเห็นเส้นไฟท้ายเล็ดแบบใหม่ที่เชื่อมกันด้วยดีไซน์ที่เพรียวและมีความล้ำสมัยอย่างมาก กันชนหลังออกแบบให้ดูดุดันพร้อมปลายท่อไอเสียคู่ซ่อนในดีไซน์หรู ทำให้ภาพรวมทั้งคันดูมีความสมบูรณ์แบบระหว่างความพรีเมียมและความสปอร์ต เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ BMW X แปด ปี สองพันยี่สิบหก คุณจะสัมผัสถึงความอลังการที่ยกระดับเหนือมาตรฐานของรถ SUV ทั่วไปเพราะ BMW ตั้งใจออกแบบให้เป็นห้องโดยสารที่ทั้งล้ำและหรูที่สุดใน Line X Series Console กลางใช้ดีไซน์แนวนอนที่เน้นความเรียบหรู ตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้คุณภาพสูงไม้ธรรมชาติโครเมียม และเส้นไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้มากกว่า สิบห้า เฉดสีทำให้บรรยากาศในรถดูหรูหราและอบอุ่นในทุกช่วงเวลา หน้าจอ Curved Display แบบกว้างพิเศษรวมทั้งจอมาตรวัดและจอ Infotainment ไว้ในแผงเดียว ขนาดใหญ่กว่า สิบห้า นิ้วแสดงผลได้คมชัดระดับสูงสุดพร้อมระบบ iDrive รุ่นล่าสุดที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียง ท่าทางหรือสัมผัสระบบนำทางรองรับการแสดงผลแบบ สาม มิติ และยังสามารถแสดงข้อมูลแบบ เอ อาร์ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bowers and Wilkins พร้อมลำโพงรอบทิศทางให้เสียงที่เต็มอารมณ์และมีความคมชัดอย่างยอดเยี่ยม พื้นที่นั่งโดยสารให้ความรู้สึกกว้างและสะดวกสบาย เบาะคู่หน้ามาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทาง ระบบนวดหลังระบบระบายอากาศ และทำความร้อนเบาะหลังในรุ่นท็อปสามารถเลือกเป็นแบบ Captain Seat ที่หรูระดับรถลิมูซีนพร้อมโต๊ะกลางขนาดเล็กและจอความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ทำให้การเดินทางไกลกลายเป็นประสบการณ์ที่หรูหราและผ่อนคลายมากขึ้น วัสดุหุ้มเบาะมีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่หนังคุณภาพสูงจนถึงวัสดุพิเศษในรุ่นเรือธง นอกจากนี้ระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active Noise Cancelling ยังช่วยให้ในห้องโดยสารเงียบสนิท ช่วยสร้างความรู้สึกพรีเมียมในทุกเส้นทาง ในด้านสมรรถนะ BMW X แปด ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังที่แรงที่สุดในกลุ่ม SUV ของ BMW โดยมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ และรุ่นท็อปแบบ วี แปด Twin Turbo ที่ให้พละกำลังเกินกว่า หกร้อย แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในระยะเวลาประมาณ สี่ วินาทีทำให้มันเป็น SUV ที่ไม่เพียงใหญ่และหรูแต่ยังเร็วและแรงระดับรถสปอร์ต ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดถูกปรับให้ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน xDrive ช่วยให้การเกาะถนนยอดเยี่ยมโดยจะแจกจ่ายแรงบิดไปยังล้อหน้าหลังอัตโนมัติตามสภาพถนนและการขับขี่ ช่วงล่างแบบ Adaptive พร้อมระบบควบคุมความสูงของตัวรถช่วยให้ขับได้มั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะถนนเรียบความเร็วสูง หรือทางครุขระระบบบังคับเลี้ยวล้อหลัง Rear Wheel Steering ช่วยให้รถขนาดใหญ่เช่น X แปด สามารถเลี้ยววงแคบได้ดีขึ้นทำให้การขับในเมืองคล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ด้านความปลอดภัย BMW จัดเต็มกับระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบขับขี่อัตโนมัติบางส่วนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนรถตัดหลังระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถเองได้ในพื้นที่แคบ นอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคันระบบตรวจจับคนเดินถนนและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงมากขึ้นเพื่อรองรับแรงกระแทกจากทุกทิศทาง ส่วนเรื่องราคาของ BMW X แปด ปี สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าอยู่ในระดับ High-End สมกับเป็นรถ flagship ของค่าย ราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์และออปชันที่เลือก แต่ภาพรวมแล้วอยู่ในระดับที่สูงกว่า X เจ็ด อย่างชัดเจน โดยมีการคาดการณ์ว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ในช่วงที่จับต้องได้ยากกว่า SUV ทั่วไปแต่คุ้มค่าหากคุณต้องการรถที่ทั้งทรงพลังหรูหราเทคโนโลยีล้ำ